แต่ถ้าแม่ไม่ซื้อให้ได้ไหม น่าจะยากอยู่นะ เพราะว่าคันมันใหญ่ มาแล้วมาแล้วพี่เกล สวัสดีค่ะเกลลี่ ตอนนี้หนูทำอะไรคะ
ซื้อจักรยาน
มาซื้อจักรยาน ตอนนี้เกลลี่อยู่ร้านจักรยานนะคะ เรากำลังมาเลือกจักรยานทุกคน จักรยานเยอะมากเลย มีทั้งของเด็กแล้วก็ทั้งคนโตเลยนะคะ ตอนนี้ได้ที่ถูกใจหรือยังคะ อันนี้เกลลี่จะเอาคันนี้นะคะ สีเขียวมิ้นท์นะคะ มันก็จะมีสีฟ้า สีเขียวมิ้นท์สีน้ำเงิน สีฟ้าเนาะ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูเป็นลายโบใช่ไหมลูก น่ารักเหมือนกันนะ แต่พี่เกลบอกว่าพี่เกลเริ่มโตแล้วใช่ไหมลูก จะเอาสีเขียวมิ้นท์โอเค ได้ลองนั่งลองนั่งค่ะ อุ้ยขาถึงไหมพี่เกล ขาถึงไหมคะ ขาถึงขาถึงนะทุกคน แต่ถ้าแม่ไม่ซื้อให้ได้ไหม
ไม่ได้
ไปซื้อร้านอื่นเนี้ยได้ไหม
ทำไม
ฮะ
ทำไม
เอ้า ก็มันความจริงมันมีเท่านี้เองอะเราก็ได้ไปซื้อร้านอื่นไหม ต่อคันนี้เหรอคะ <laughs> โอเคโอเคเอาคันไหนเลือกเลย เดี๋ยวเราขึ้นรถกันนะคะ นี่นะคะ เรารถเก๋งมาซื้อนะทุกคน <laughs> น่าจะยากอยู่นะ เพราะว่าคันมันใหญ่ พี่เกลเริ่มโตแล้วก็ต้องเอาไซส์นี้ใช่ไหมลูก เออ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าตอนเย็นเกลลี่จะขี่ได้หรือเปล่านะ โอ้โหกำลังเอาขึ้นนะคะ ทุกคนแบบนี้เลย พี่เกลลี่ดีใจไหมคะ
ดีใจ
ดีใจ เย้ได้แล้ว โอเค พี่เกลต้องนั่งกับแม่แล้วนะ โอเค มาขึ้นรถกันค่ะ เราจ่ายตังค์เนาะ แสดงตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน นี่จักรยานเอายาใส่มาในนี้เลยนะ นี่ส่วนคันนี้ของใครครับ ของใคร ของว่า นี่สีแดงสดใสมาก ยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะทุกคน นี่
เพิ่งมาของเมื่อวาน
เพิ่งซื้อมาเพิ่งซื้อเมื่อวานเนาะ นี่นะคะพ่อกำลังยกออกมาให้ มาแล้วมาแล้วพี่เกล เราจะต้องต่อที่ปั่นก่อนนะคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้ต่อมาให้เรานะคะ ตรงนี้นะ
นี่ไงที่ทำ
นี่ ใช่ที่ปั่นนะคะ ที่วางที่ปั่นนั่นเอง
หวานไม่
โอ้ใช่แล้วใช่แล้ว
นี่เราต้องต่อ
นี่ห่อนะคะถ้าเราแกะออกมามันก็จะมีตอนนี้มันเป็นคล้ายๆแบบฝุ่น
คะ
แกะออกมาก็ขี่ได้ นี่นะคะ ตอนนี้เราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เกลลี่จะไปลองข้างนอกใช่ไหมคะเกลลี่ โอ้โหยังสูง มาขี่ไปก่อน เข็นไปก่อน เข็นไปก่อน นี่ ลองแบบกลางวันแสกๆอย่างนี้เลยนะคะ ร้อนแดดมาก ไปลองเลย โอ้โห ระวังล้มนะ ไปแล้วไปแล้ว ธันวาก็ตามมาติดๆเลย จักรยานคันใหม่ทั้งสองคนเลย โอ้โห เป็นไงพี่เกลชอบไหม นี่ชอบนะคะ โอ้โห แบบปั่นง่ายมากๆเลย มันลื่นมากเลยใช่ไหมพี่เกล อุ้ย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  <laughs> ปั่นกลับมาเลย เดี๋ยวตอนเย็นเราจะปั่นกันใหม่อีกรอบนึงนะ ขี่เข้าบ้านก่อน มา นี่นะคะทุกคน และเกลลี่ก็ลองไปปั่นจักรยานมาเรียบร้อยแล้ว ถูกใจพี่เกลลี่มากเลยใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวตอนเย็นแม่เกดจะถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ไปซื้อจักรยานให้เกลลี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย